หมอแนะนำเทคนิค semi open ดีที่สุดนะคะ เป็นเทคนิคที่พัฒนาต่อมาจาก close นะคะ แค่ว่าเราไม่มีแผลบริเวณใต้ฐานจมูกเท่านั้นเองเลยไม่ได้เรียกว่า open นะคะ จะสามารถแก้ไขปัญหาใกล้เคียงกับ open มากๆเลยนะคะ หมอทำยากขึ้นแต่ว่าผลดีจะอยู่ที่เราจะไม่มีแผลเป็นตรงนี้ค่ะ เราสามารถเสริมจมูกเฉยๆได้โดยที่ไม่เพิ่มเทคนิคอะไรเลยนะคะ สันจมูกกับปลายจมูกเราเนี่ยดูโด่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้แก้ปัญหาในเรื่องของฐานจมูก หรือว่าในเรื่องของปีกจมูกที่กว้างค่ะ หลังหูจะดีกว่าเนื้อเยื่อเทียมอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกระดูกของเราเองนะคะ โอกาสในการแพ้ก็จะน้อยกว่าเนื้อเยื่อเทียมมากๆเลยค่ะ ทรงจะสวยกว่าเนื้อเยื่อเทียมด้วย หมอไม่แนะนำให้ทุกคนฉีดยาสลบในการเสริมจมูกนะคะ เนื่องจากว่าเป็นหัตถการที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ไม่แนะนำให้เสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากยาสลบหรือว่าตัวยาเบลอนะคะ เพราะว่าอาจจะกดการหายใจแล้วก็อันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ หมอมีเทคนิคในการบล็อกเส้นประสาทนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บเลยค่ะ เราสามารถทำได้ทั้งสองทรงเลยค่ะ ถ้าใครเป็นสายหวานนะคะ หมอแนะนำเป็นเกาหลีเลย slope ปลายพุ่งค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นสายเปรี้ยวนะคะ อยากได้ความคมความชัดเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นสายฝอเลยค่ะ สันตรงนะคะ ปลายพุ่งหยดน้ำ ไม่ว่าเราจะเป็นสายไหนนะคะ หมอก็จะปรับให้เข้ากับรูปหน้าเรานะคะ แล้วก็เน้นความปลอดภัยด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะการเสริมจมูกนะคะ ดูแลตัวเองง่ายมากเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องลางานเลยด้วยซ้ำจะบวมที่สุดเนี่ยในวันที่สาม แล้วก็จะค่อยๆ ยุบบวมลงเรื่อยๆนะคะ สามารถล้างหน้าได้ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ แค่ระวังอย่าให้น้ำโดนแผลก็พอค่ะ เราสามารถที่จะไม่เลือกใช้เป็นซิลิโคนนะคะ อาจจะใช้เป็นตัวกอเทคเป็นตัวเนื้อเยื่อเทียม หรือว่าเป็นตัวกระดูกอ่อนนะคะ แต่ว่าหมอแนะนำว่าวิธีที่ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด แล้วก็ทรงสวยที่สุดเนี่ยก็คือตัวซิลิโคนค่ะ ถ้าเราเสริมจมูกอยู่ในความพอดีนะคะ ไม่เกินเนื้อมากจนเกินไปเนี่ยก็จะไม่ทะลุนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หมอให้ความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ หมอรับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยไม่ต้องกังวลนะคะ ซิลิโคนสามารถอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ถ้าเราไม่เบื่อทรงซะก่อนค่ะ เนื่องจากว่าคุณภาพของซิลิโคนนะคะ จะเป็นคุณภาพทางการแพทย์เลย ไม่มีอันตรายอะไรเลยค่ะ สามารถอยู่ไปได้เรื่อยๆเลย สามารถทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเนื้อเราค่อนข้างเยอะนะคะ เสริมแล้วเนี่ยซิลิโคนไม่เกินเนื้อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนื้อเราน้อย ทรงที่เราอยากได้เนี่ยค่อนข้างพุ่งมากจนเกินไป หมอก็จะไม่แนะนำนะคะ แต่หมอสามารถทำทรงที่เหมือนได้ แต่ว่าความโด่งอาจจะไม่โด่งเท่าค่ะ และนี่ก็คือคำถามยอดฮิตนะคะสำหรับการเสริมจมูกนะคะ ที่เราควรที่จะรู้ก่อนนะคะ ควรศึกษาให้ดี แล้วก็อย่าคิดทำเผื่อแก้ทำไปแล้วก็ให้จบภายในครั้งเดียวไปเลยค่ะ ถ้าเราเสริมอยู่ในความพอดีเข้ากับรูปหน้าแล้วก็เน้นความเป็นธรรมชาติเนี่ยทรงนี้ก็จะอยู่กับเราไปได้เรื่อยๆตลอดเลยค่ะ